เอโบอมว่ยิงนั่งอย่างเร็วเลยใช่ทดิเวทให้มาปาดลูกนี้สบายสบายบอกเลยสบายนิดนึงหนิดนึงวะเบอร์สิบแปดขยันเต้นเฉยสบายบอกเลยสบายชัวร์ชัวร์นิดนึงนดนึงจไปแมนยูยังได้ยิงหรือยังครึ่งหลังเดี๋ยวมึงโดนอีกเดี๋ยวมึงโดนอีก มึงไม่ต้องแอคพี่เจ๋งไม่ต้องแอคเดี๋ยวมึงโดนแฟนหงยิงอุดปากมันพรุ่งนี้บอกเลยว่าพรุ่งนี้พรุนวันจันทร์ที่โหดร้ายพรุ่งนี้วันจันทร์แฟนยุ่งเศร้าไปอ้อะไรยังฆ่าเข้าเลยเฮ้ยบอลยิงอุดปากมันแล้ววันจันทร์เจอกันแฟนหง ยิงอุดปากมันยิงอุดปากมันยิงอุดยิงอุดยิงอุดปากมันให้มันเป็นวันจันทร์ที่โหดร้ายที่โหดร้ายที่โหดร้ายจบอันดับเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้รู้แชมป์ลีกแชมป์โลกเก็บมาหมดแล้วนะครับผมเซฟเนี่ยใครเลี้ยงไอ้ไอ้แดงไอ้สอันนี้ไม่โดนถอนคนแล้วนะลูกเออขาวสะอาดขาวสะอาดขาวพะโลนอูท้อเลยเป็ดมาเฉย